โลกของวิญญาณ ภูตผีปีศาจเป็นสิ่งลี้ลับ น่าสงสัย ใครๆ ก็มักตั้งคำถามอยู่เสมอว่า มันมีอยู่จริงหรือไม่ ไม่มีใครตอบคำถามเหล่านี้ได้ นอกเหนือจากผู้ที่มีประสบการณ์ขนหัวลุกมาก่อน ประสบการณ์ความหลอนอันน่าสะพรึงกลัว ที่มาเขย่าสั่นประสาท ผู้ที่ชื่นชอบเรื่องราวชวนสยอง เสียวสันหลังทุกครั้งที่ได้ฟัง เรื่องนี้บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องไม่จริง เพราะมันไม่น่าจะเกิดขึ้นในสังคมคนเป็นๆ แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นจากคนที่มีจิตไม่เหมือนคนอื่น หรือจิตวิตถารนั่นเอง พูดถึงคนที่มีจิตวิตถาร ก็ให้คิดไปถึงโจรที่ชอบขโมย กกน. ผู้หญิง ที่ตกเป็นข่าวบ่อยๆ กำลังจะพูดถึงเรื่องราวของเขา ใครๆ ก็เรียกเขาอย่างคุ้นเคยและคุ้นปาก ไอ้บุญยัง หน้าตาของเขาก็ไม่ถึงกับขี้ริ้วขี้เหร่ จนผู้หญิงที่อยู่ในสังคมเดียวกันไม่อยากมองหรอก อย่างว่านั่นแหละ คนเราบางครั้งก็ลืมตัว ลืมมองตัวเอง เพราะความรู้สึกรักมันเป็นม่านบังตา เพียงแค่เขาพูดดีด้วย ก็เหมาว่าเขาตีความหมายเป็นอย่างอื่น เมื่อ 20 ปีก่อนที่ผ่านมา ตอนนั้นยังไม่เป็นข่าว รู้กันเฉพาะคนในถิ่นเดียวกันและพระสงฆ์สามเณรในวัดเท่านั้น เรื่องนี้ปิดเป็นความลับมานาน แต่ในที่สุดก็เปิดเผยสู่สังคมจนได้ อย่างที่เขาว่าช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดหรือจะมิด เรื่องของหนุ่มบุญยังคนนี้ก็เหมือนกัน เขาไปหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งชื่อพิมพิลาวัลย์ เป็นลูกสาวคนเดียวของข้าราชการผู้ใหญ่กระทรวงหนึ่ง แต่มีบ้านอยู่ไม่ห่างจากวัดเท่าใดนัก พิมพิลาวัลย์เป็นคนสวยหน้าตาคม ผิวขาวผ่อง ร่างระหง พูดจาเรียบร้อย กำลังเรียนในชั้นปีสุดท้ายของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ทุกวันหยุดและวันพระหรือวันสำคัญทางศาสนา พิมพิลาไลยจะตามผู้เป็นแม่เข้าวัดทำบุญเป็นประจำ จนมีความคุ้นเคยกับบุญยัง ซึ่งมีอาชีพเป็นสัปเหร่อ สืบสานมาจากผู้เป็นพ่อ เพราะความคุ้นเคยและเป็นกันเอง พิมพ์จึงเรียกใช้บุญยังเป็นประจำ บางครั้งก็นั่งคุยกันสองต่อสองอย่างคุ้นเคย แต่ไม่มีใครคิด เพราะอะไรทั้งสองคนต่างชั้นต่างฐานะกันเอง บุญยังหาได้คิดอย่างอื่นไม่ มันชอบมันฝันของมันอยู่ในใจ วันใดไม่ได้เห็นหน้าพิมพ์ มันจะรุ่มร้อนดุจไฟนรกลนใจของมัน จนเพื่อนของมันผิดสังเกตจึงได้กล่าวเตือนสติว่า
ไอ้ยังเอ้ย มึงอย่าลืมนะ มองดูตัวเองนะเฮ้ย น้อยคิดจะเด็ดดอกฟ้าลงมาเชยหรือวะ นั่นมันละครน้ำเน่าโว้ยไอ้ยัง แต่นี่มันเรื่องจริง ว่างๆมึงลองเอากระจกส่องดูเงาของตัวเองบ้าง คิดนะคิดนะโว้ย แต่เป็นจริงนะมันยาก กูขอเตือนสักวันมึงจะเจ็บปวด
มึงเข้าใจกูผิดแล้วโว้ย กูรู้ตัวของกูอยู่ ว่าตัวกูนั้นเป็นใคร มีฐานะแบบไหน ที่กูคอยตามคอยมองคุณพิมพ์ก็เพราะกูเห็นว่าเขาเป็นคนนิสัยดี พูดจาไพเราะ และเป็นคนที่ไม่ถือชั้นถือตระกูล พูดจาเป็นกันเอง นี่ต่างหากที่กูคอยปกป้องและศรัทธาในความดีของเขา กูไม่เคยคิดเกินนั้นโว้ย
เรื่องนั้นเป็นเรื่องของมึงโว้ย แต่กูว่าใจจริงลึกของมึงอะหาได้คิดเพียงเท่านี้ดอกกูรู้ อย่าลืมแกเคยสังเกตสายตาคุณนายไหม เวลาที่แกนั่งคุยกับลูกสาวของเขาอะสายตาแม่ของคุณพิมพ์ไม่ค่อยชอบเท่าใดนัก
เป็นคำเตือนจากเพื่อนสัปเหร่อด้วยกันแต่บุญยังก็ออกตัวไปน้ำขุ่นๆทำนองไม่ยอมรับเหมือนกันว่า รู้เหมือนกัน แต่เราไม่ได้ทำอะไรผิด แค่นั่งคุยตามประสาคนรู้จักคุ้นเคยกันเท่านั้นเว้ย ไม่เห็นจะเสียหายตรงไหน และคุณพิมพ์เองก็สมัครใจที่จะคุยกับข้านะเว้ย เธอบอกว่าคนรู้จักกันมันเกี่ยวตรงไหนกันกับชาติตระกูล คนทุกคนเกิดมาเป็นคนเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเลือกเกิดไม่ได้เท่านั้นเอง คุณพิมพ์เธอว่าอย่างนี้จริง
แกก็เลยไปเหมามาว่าคุณพิมพ์มีใจเหมือนกัน อย่างนั้นหรือวะไอ้ยัง โถน่าสงสารจริงๆกูว่าถ้ามึงเลิกคิดอะไรกับคุณพิมพ์ในทำนองชู้สาว ก็ควรเลิกเชื่อกูเหอะเพื่อน
มึงคงอยากจะพูดว่า พวกเรามันมีอาชีพต่ำต้อย แค่สัปเหร่อหากินกับผีกับคนตายอย่างนั้นหรือวะ อยากรู้เหมือนกันว่าพวกเขาไม่เคยพ้นมือสัปเหร่ออย่างกูหรอกวะ เพื่อนบุญยังนิ่งอึ้งทึ่งครู่หนึ่งเพราะสับสนในคำพูดของบุญยัง
ระวังระวังนะโว้ย อันความรักนั้นมันไม่เคยเข้าใครออกใคร อย่าไปถลำเข้าก็แล้วกัน อย่าลืมสิว่าอันพิษรักมันรุนแรงยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดทั้งสิ้นนะเว้ยเพื่อน ใครได้เจอเข้าเป็นถอนตัวไม่ขึ้น มึงจำคำโบราณกล่าวไว้ได้ไหม ไม่เห็นตัวเห็นเพียงหลังคาบ้านทุกเช้าเย็นก็เอา
บุญยังสัปเหร่อหนุ่มฝืนหัวเราะ แต่เพื่อนสัปเหร่อที่ชื่อบุญทองเอามือตบไหล่เบาๆกับเพื่อนร่วมอาชีพเป็นเชิงเตือนสติ จริงๆแล้ว แรกๆสัปเหร่อบุญยังก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะรู้ตัวเองดีว่าต่ำต้อย แต่หลายครั้งที่พิมพ์ไปวัดกับแม่หลังถวายอาหารและปัจจัย แล้วแม่ก็ยังสนทนาธรรมอยู่กับท่านเจ้าอาวาส เธอนั่งพับเพียบไม่ไหวจึงลงจากศาลาไปเดินเล่น และได้เจอกับหนุ่มบุญยัง เธอก็ส่งยิ้มให้ตามมารยาท บางครั้งก็คุยบ้าง ทักทายบ้างอันเป็นมารยาทของผู้ดีทั่วไป หลายครั้งเข้าสัปเหร่อหนุ่มก็ทึกทักเอาเองว่าเธอยื่นไมตรีให้แล้วจึงเก็บมานอนคิดนอนฝัน อย่างเป็นสุขตามลำพัง ทบทวนถึงคำทักทายในแต่ละครั้งที่เธอเข้ามาในวัด
พี่บุญยังจ๊ะ จะไปไหนจ๊ะ พี่บุญยังไม่ไปเที่ยวที่ไหนหรือคะ สงกรานต์นี้พี่จะไปเที่ยวที่ไหนหรือจ๊ะพี่ พี่คิดจะแต่งงานหรือยังคะ พี่มีคิดจะเปลี่ยนอาชีพบ้างหรือยังจ๊ะ
คำถามเหล่านี้ประเดประดังเข้ามาในความรู้สึกของเขา ทั้งอ่อนและหวานและนุ่มนวลไพเราะเสียเหลือเกิน จากที่ไม่อยากจะคิดในเรื่องชู้สาว แต่ก็อดคิดอย่างเป็นสุขไม่ได้ ที่จริงถ้าสัปเหร่อบุญยังหากมีความใฝ่ดี ก็สามารถสร้างชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้ เป็นอยู่ได้คือทำงานไปเรียนไปอย่างมุ่งมั่นมีเป้าหมาย ก็อาจจะเรียนสำเร็จในระดับสูง เพราะอาชีพสัปเหร่อมีเวลาว่างมากมาย แต่บุญยังก็เหมือนสัปเหร่อรุ่นก่อนๆคือเอาความสบายเข้าว่า กินเข้าวัด นอนศาลา อาบน้ำวัด สุขสบายจะตายไป เรื่องอะไรจะคิดไปทำงานอย่างอื่นหรือเรียนให้ปวดสมองทำไม อนาคตจึงอยู่ตรงนี้เกิดมาเพื่ออยู่ไปวันๆถือเป็นความคิดที่ไม่สร้างสรรค์ ใครได้เป็นลูกเป็นผัวอนาคตก็จมธรณีอยู่เท่านี้ บุญยังสัปเหร่อหนุ่มเคยถามพิมพ์ว่ากลัวผีหรือไม่ พิมพ์ก็ตอบว่าไม่กลัว เกลียดคนทำงานอาชีพสัปเหร่อไหม พิมพ์ก็ตอบว่าทุกอาชีพเป็นอาชีพที่สุจริต จะเกลียดทำไม อาชีพใครก็อาชีพมัน เมื่อถามอีกว่าถ้าเขาคิดจะรักผู้หญิงสักคนจะมีสิทธิ์หรือไม่ ก็ได้รับคำตอบด้วยความฉลาดเฉลียวแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นว่า
ทุกชีวิตพรหมลิขิตให้เกิดมามีชีวิตร่วมกันเรียบร้อยแล้ว ไม่มีใครฝืนพรหมลิขิตได้จริงไหมพี่บุญยัง
คำตอบจากริมฝีปากอันบอบบางของพิมพ์ในแต่ละคำที่ออกมาจากปากของสัปเหร่อบุญยังประหนึ่งน้ำทิพย์ที่ชโลมหัวใจสัปเหร่อหนุ่มให้มีความงอกงามสดชื่นและคิดเข้าข้างตนเองว่าพิมพ์เองก็มีความรู้สึกเดียวกับเขา 2 เดือนผ่านไป หลังความรู้สึกของสัปเหร่อบุญยังมีต่อพิมพ์สุกงอม โดยมีพิมพ์เองไม่รู้เรื่อง ประการใด ที่คุยด้วยก็ถือว่าเป็นคนรู้จักคุ้นเคย หาได้คิดอย่างอื่นมากกว่านี้ไม่ ตรงกันข้ามกับสัปเหร่อบุญยัง เย็นวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันหยุดราชการ พิมพ์กับชายหนุ่มคนหนึ่งลักษณะดี พากันเข้าไปพบท่านเจ้าอาวาสเพื่อให้ตรวจดูดวงชะตาว่าจะอยู่ร่วมกันได้ไหม แต่เมื่อตรวจดูดวงชะตาทั้งสองแล้วก็กล่าวว่า
ดวงของท่านปลัดและพิมพ์ไม่สมพงษ์กันเลย หากแต่งงานไปแล้วจะอยู่ด้วยกันไม่ยืด และในระยะนี้ดวงของพิมพ์ก็ไม่ดี หากงดเดินทางไกลจะได้ดีที่สุด
ขณะที่พิมพ์และปลัดหนุ่มให้หลวงพ่อเจ้าอาวาสดูดวงให้นั้น สัปเหร่อบุญยังแอบฟังอยู่ห่างๆรู้คำทำนายทุกอย่าง เขาดีใจแทบกระโดดตัวลอย แต่เพื่อนสัปเหร่อของเขาเมื่อพบหน้าบุญยัง และเห็นพิมพ์ควงหนุ่มอย่างมีความสุขออกจากกุฏิหลวงพ่อไป
เห็นไหมไอ้ยัง กูเตือนมึงแล้ว ดอกฟ้ากับหมาวัดนั้น เข้ากันไม่ได้หรอก มึงแหกตาดูซะ เขาทั้งสองเหมาะสมกันอย่างกับกิ่งทองใบหยก
คำพูดเยาะหยันของเพื่อนเล่นเอาบุญยังซึมไปเลย ไม่พูดไม่คุยกับใคร ปลัดหนุ่มฝากชีวิตและความหวังให้กับพิมพ์มากจนไม่เชื่อคำทำนายใดๆ จากหลวงพ่อเจ้าอาวาสแม้แต่น้อย ห้ามเดินทางไกลก็ยังฝืนเพราะต้องการอยู่ใกล้ชิดเป็นส่วนตัว จึงชวนคนรักไปเที่ยวชายทะเลตามประสาหนุ่มสาว เมื่อห่างสายตาพ่อแม่ตอนขากลับได้เกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำและพุ่งชนต้นไม้ข้างถนน พิมพ์เสียชีวิตทันทีส่วนปลัดบาดเจ็บอาการเข้าขั้นโคม่าต้องเข้าห้อง ICU ถึงโรงพยาบาล สัปเหร่อบุญยังพร้อมด้วยพ่อและแม่ของพิมพ์ได้เดินทางไปรับศพพิมพ์มาบำเพ็ญกุศลในวัดที่บุญยังเป็นหัวหน้าสัปเหร่ออยู่ ดังนั้นการจัดการกับศพจึงเป็นหน้าที่ของบุญยัง จากไปของพิมพ์ทำให้บุญยังเสียใจมาก คืนแรกหลังสวดอภิธรรมแล้วเขาก็จะเดินเข้าออกบนศาลาเก็บศพจนดึกดื่นแต่ไม่มีผู้ใดสังเกต กระทั่งเวลาผ่านไปพระสงฆ์สามเณรในวัดต่างก็จำวัดกันหมด บริเวณวัดจึงเงียบและวังเวง มีหมาวัดอยู่ 2-3 ตัวเดินไปมาอยู่แถวนั้น บุญยังอาศัยช่วงจังหวะนี้หลบเข้าไปที่ศาลาเก็บศพพิมพ์ที่เขารักและบูชา การเข้าไปของเขาทำให้พระและสามเณรบางรูปเห็นเข้าด้วย ความสงสัยจึงพากันไปแอบดูว่าบุญยังมันเข้าไปทำอะไรในศาลาเก็บศพดึกดื่น บุญยังงัดฝาโลงศพออกแล้วอุ้มร่างไร้วิญญาณของพิมพ์ลงมาวางกับพื้น พร้อมกับแกะมัดตราสังออก แล้วเล่นบทรักเต็มที่หลังจากนั้นตัวของบุญยังก็เหมือนโดนใคร มาถีบยอดอกเข้ากับหงายหลัง ท้ายทอยฟาดกับพื้นอย่างแรงพร้อมกับเสียง ร้องออกมา น้องพิมพ์น้องพิมพ์อย่าทำพี่อย่าทำพี่พี่ยังไม่อยากตาย เมื่อเสียงของบุญยังขาดหายไปก็มีเสียง เล็กแหลมแว่วมาตามลมแผ่วๆ
พี่ยังจ๋า ไปอยู่กับพิมนะจ๊ะพี่จ๋า
บุญยังเอามือปัดป่ายไปมาเป็นพลวัน แล้วเขาก็นิ่งไปข้างศพของพิมพ์นั่นเองในสภาพเปลือยทั้งคู่ ทั้งพระและสามเณรเมื่อเห็นเช่นนั้นก็รีบไปเคาะประตูเรียกเจ้าอาวาสและพระเณรในวัดรวมทั้งสัปเหร่อเพื่อนของบุญยังเข้าไปดู เมื่อเห็นสภาพของศพ พิมพ์ที่แก้ห่อผ้ามัดตราสังออกจนเหลือแต่ร่างเปลือยแข็งทื่อแต่มีรอย ถูกข่มขืนส่วนบุญยังก็เปลือยกายล่อนจ้อน นอนตายตาเหลือกถลนแทบหลุดออก
ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าเองจะกล้าข่มขืนศพ แต่ข้าก็ต้องเชื่อเพราะเองรักคุณพิมพ์มากเองคงนึกเสียดายไม่น่าเลยบุญยัง เล่นกับใครไม่เล่นดันตะลึงไปเล่นรักกับผี เองก็เป็นผี ไปสู่สุคติพี่ชอบพี่ชอบเถิดวะข้าจะทำบุญกรวดน้ำไปให้
บุญทองเพื่อนของบุญยังพูดออกมาเบาๆเรื่องสัปเหร่อบุญยังข่มขืนศพสาวพิมพ์แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว แทนที่ชายหนุ่มทั้งหลายจะอิจฉากลับพูดออกมาเหมือนกัน โธ่เอ้ยบุญยัง ติดตาม เรื่องขนหัวลุก ได้ใหม่ โดย rungrod minifarm ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง เรื่อง เล่าขนหัวลุก จาก rungrod minifarm โปรด ช่วยกด Subscribe และติดตามให้กับ ช่อง rungrod minifarm เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ เรื่องเล่าชวนขนหัวลุก ขอบคุณครับ